กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอปลายเตือนสิงหาคมไทยเป็นไงมดดำตกใจมีใกล้เคียงปิดประเทศ หมอปลายพายกระซิบเผยในรายการคุยแหลกแดกดึกของมดดำคชภา ถามว่าสิงหาคมหลังจากนี้ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง หมอปลายตอบว่าหลังจากนี้สิงหาคมเป็นต้นไประวังเรื่องของหน่วยงานของต่างชาติเข้ามาตรวจสอบ จะสร้างอะไรให้คนกลุ้มใจคนค่อนข้างเยอะ จะเจอแต่ผู้หญิงวัยรุ่นออกมาวุ่นวายค่อนข้างเยอะ อารมณ์เขาเป็นหลัก ไม่ค่อยคิดว่าจะประนีประนอมยังไง เตือนทุกคนต้องใจเย็นรุนแรงทุกทางคิดว่าหนักกว่าที่ผ่านมา หนักของหนูคือไม่ใช่แค่กลุ่มพวกผู้หญิง มีนักข่าวต่างประเทศหัวทองเข้ามาเยอะ มีก็หัวทองนี่แหละสร้างปัญหา สะเทือนเศรษฐกิจ ใกล้เคียงปิดประเทศ แต่ไม่ได้ปิด อาจจะ หนึ่งถึงสอง ปีกลับมาฟื้น ฟื้นจากสายตาคนข้างนอกนะ ปีนี้น้ำเยอะ ปีนี้ฝนเยอะ แต่พอถึงเวลาต้องการน้ำไม่มีใช้ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ